พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้มาอยู่กันในคลิปศึก DOORS ปะทะ Trevor Henderson ใน part ที่ 3 กันนะ เฮ้
เอ้
เย้
บายบาย
ย
ยา
ก็นี่เป็นคลิปที่ 3 แล้วทุกคนครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยเพราะว่าช่วงนี้คนไม่ค่อยกดไลค์ให้เลยไงพวกนาย
กดไลค์เยอะๆนะถ้าไม่กดไลค์ฉันก็เสียใจนะ
เออร้องไห้อ่ะ
ร้องไห้ ร้องไห้เยอะๆเลยคนจะได้กดไลค์เยอะๆ
กดไลค์กดไลค์ ฉันว่าคนกด dislike ชัวร์รำคาญ
แล้ววันนี้ฉลามจะเอาตัวใหญ่มาสู้อีกปะเนี่ยฮะนายชอบตัวใหญ่มาสู้ตลอดเลยตอนท้ายๆนี่
ก็ถ้าฉันสู้ไม่ได้ฉันก็ต้องใช้ตัวใหญ่สิเจ้ากบ
โอ้ย
เฮ้ยโหนายขี้โกงอีกแล้วว่ะไม่เอา
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
โอ้ย
ไอ้
ฉันหูหนวก ไม่ได้ย
โอ้ยิ
นหรือว่าจะเอาตัวใหญ่ตั้งแต่เริ่มเลยดีนะเนี่ย
เฮ้ยต้องมีความเท่าเทียมหน่อยดิ
โอ้ยพูดเลยวะเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเอาล่ะทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาดูกันว่าคู่แรกนั้นคือใครสู้กับใครไปดูกันเลยไป
ไปกันเลย
ไปเล
ว้าย
ย
เออ
และนี่ทุกคนนี่คือตัวแรกของฉลามนะก็คือเจ้าโบนเวิร์ดนั่นเองทุกคนครับโหยดูดิ
หล่อเท่ไปเลยใช่ไหมเล่า <laughs> อย่ากรีดนะอย่ากรีดหล่อเกินไปฉันเข้าใจเว้ย
โอ้ยหล่อในนรกก็ดีแบบนี้และดูนะทุกคนตอนนี้คือเสียงฝั่งของเอเลี่ยนนี่ไม่ต้องบอกนะก็รู้นะตัวอะไรโอ้เสียงดังเชียวมีไฟด้วย
เอเลี่ยนควบคุมตัวของนายหน่อยสิ
ไม่คุ้มเว้ย
โอ้ย
ว้าย
เอาล่ะนี่คือตัวเอเลี่ยนทุกคนครับเจ้าเดียมนั่นเองนะโอ้รำคาญมากตัวนายนี่
เปิดไปเดิมด้วยเจ้าเด็บเลย
ฝั่งนู้นเป็นกระดูกนะเว้ยนายคิดว่าจะชนะฝั่งนู้นไหม
สบายสบายอยู่แล้วกระดูกกรอบแน่
เอาล่ะทุกคนมาดูกันเลยครับ
จัดการ
เฮ้ย
ผมศึกกระดูก
มาเลยเจ้ากระดูก
เอาเลยเจ้า
บนเวิร์ด
เอากระดูก
เด็บไปเล
ปะทะกับเจ้าเดฟ
ไปเล
ย
จากจอเสื
ย เฮดบัตเลยเฮดบัต
เออนั่นแหละ
อ
เอาหัวโขกฟันมาเลยฟันมันจะได้ร่วง
อย่าให้กระดูกมันเหลือซากนะ
โอ้โหเสียงดังมากเสียงดังมาก
กินไปเล
โจมตีมันเลยสู้ๆโบน
ย
จัดการไป
เวิร์ดไม่โจมตีโจมตี
กระดูกมันจะทำอะไรนายได้วะ
สู้ไป โอ้โหต่อย
ไม่เดี๋ยวจะกระดูกตบฟันหักหรอก
นี่ไง กระดูกต่อยเข้าป่ะวะเนี่ย
เอาเลยเจ้าเด็บสู้ๆ
สู้เลยเร็วเร็ว
จัดการเลยกระดูก
โอ้ยเรียบร้อย ยูฮ
โอ้สุดยูอดเลย
ฝั่งเอเลี่ยนเป็นฝ่ายชนะนะทุกคนครับสัปดาห์จากดาส เป็นไงบ้างอะความรู้สึกแรกที่เพแมตช์แรก
ฉันไม่ได้คิดอะไรมากหรอกเพราะว่าฉันรู้อยู่แล้วนะ
โอ้ย
ไม่เป็นไรเอเลี่ยนฉันต่อให้ก็เป็นถือว่าเป็นแบบโชคดีของนายไง
นิสัยไม่ดีนี่
เฮ้ย
อย่าตีฉันเลย
นายสู้ไม่เต็มที่กับฉันนะ
โอ้ยอย่าใช้กำลังเอเลี่ยนนายนี่
เนี่ย เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยพอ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 โอ้ตีทีเนื้อแน่นมากเลยฉลามนี่โคตรดังเลยฉลามรอบนี้นายเอาผู้หญิงมาสู้เลยเนี่ย
ใช่ถึงจะเป็นผู้หญิงแต่ก็แข็งแกร่งระดับจักรวาลเลยนะจ๊ะเกิบ
โอ้โหย และตอนนี้มีชื่ออะไรเนี่ยฉันจำชื่อไม่ได้
รู้สึกว่าจะชื่อควาซ่านะถ้าฉันจำไม่ผิดนะ
อ๋อที่เป็นขนมปังอร่อยอร่อย
เฮ้ยนั่นมันครัวซอง
แม่โอ้โหฮาอยู่นะแบบว่าเล็บเขาแหลมมากแล้วก็มีอาวุธถืออะไรไม่โอ้ยมีเหมือนสองอาวุธด้วยนะนี่มีมีดด้วยและนี่ก็คือเจ้าลัชนะทุกคนครับโอ้โหฉลามอย่าบังกล้อง
คนจะเดินผ่านไม่ได้หรือยังไงเนี่ยฮะมีธุระก็ห้ามเดินผ่านเหรอ
โอ้
นี่เนี่ย
ย
เอเลี่ยนตัวนี้มาสู้นะเจ้าลัชนะทุกคน
ลำบาก
เฮ้ย
ไอ้
จริงๆเลยโอ้ยเมื่อยขอนั่งหน่อย
อย่าบัง
ออกไป เอ้ย
ขายของมีใครอยากซื้อเปล่า
โอ้ยอย่าบังโอ้โหไม่สัมภาษณ์แล้วไหมแล้วทุกคนมาดูซิว่าจะเป็นไงครับผมโอ้โหตอนนี้
จัดการมันเลยครัวซ่า
ไม่สู้เลย
ครัวซ่านี่ยืนให้พุ่งเข้ามาเลย
เฮ้ยไอ้ครัวซ่าไม่เดินเลยเนี่ย
เป็นหญิงสาวจะทำอะไรได้ล่ะฮะ
ตีไหม
เอามีดฟันมันเลยเอากระทะฟาดหัวมัน
อ้าว
สู้ๆเจ้ารัก
เลย
ฟาดไปฟาดไป
สู้ๆให้กำลังใจเสมอ
ใช่อย่าไปขวางสิเอ
โอ
สู้เล้ย
เลี่ยน
โอ้ยครัวซ่านี่คือยืนนิ่งมาก
เฮ้ยนี่ครัวซ่าชักมีดแล้วนะนี่แน่เดี๋ยว
ถือ
ตีมัน
ล้อฟันให้
มีดถือกระทา
เลยนี่
นี่แน่
เอาล่ะภาพสั่นแผ่นดินไหวมาก
นี่ นี่ยื่นคางไปยื่นคางอ่ะ
เอาคางฟาดอะ
นี่
ครัวซ่าเอาเลยเอาครัวซอง
นี่
โอ้ย
ให้
เฮ้ย
โอ้โห
กินเลยเฮ้ย
เฮ้ยปิวปิว
โอ้มีการปิวเกิด
เอ้ยจะลา
โอ้โห
ขึ้นเรียบ
เอ้
เอ้
โอ้ย
ย
ย
นี่ ไว้
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้เดี๋ยวเสียงไม่หายสักที
โอ้ย
เอาเจ้ารัดอยู่ในท้องอ่ะ
เจ้าลัชร้องคำรามอยู่ในท้องผู้หญิงคนนั้นเลยเดี๋ยวปิดไปก่อน เอาไม่หายด้วย
ไม่หายด้วย
ผีลัช
ผีหลอก
โอ้ย
จะลาส
รามนี้ฉลามมาตัวนี้มาทุกคนครับอโมกุส
ฉันจะฆ่าผู้บริสุทธิ์ให้หมดเลย
ว้าว นี่ก็เป็น impostor ในเกม Among Us นะทุกคนครับเป็นของคุณ Trevor Henderson ไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกับคุณเทเวอร์หรือเปล่านะแต่ว่ามันอยู่ในของคุณเทเวอร์ไง
พออยู่ในของคุณเทเวอร์ฉันก็เลยสามารถเอามาสู้ได้ยังไงเล่า
ไอเรียกมาเดินชมดิไอเรียกมาเดินมาดูใกล้หน่อยดิ
โอ้โหตัวแค่นี้จะทำอะไรตัวของฉันได้วะ
เอ้ยเอาแหว
นายพูดตัวแค่นี้นายไม่ดูหัวมันเลยแล้วนะ
ฉันไม่นับหัวเว้ยฉันนับแค่ตัว
เอเลี่ยนตัวนี้มาทุกคนครับก็คือเจ้าซีนั่นเอง
ตัวกระเปียแค่นั้นจะทำอะไรฉันได้
แข่งเรื่องความสูงนี่เจ้าซีชนะแน่นอน
ตัวนู้นทำอะไรได้วะเจ้ากบฉันไม่รู้เลย
น่าจะแบบว่าเดินเตี้ยเป็นอย่างเดียวอ่ะ
ไอ้ดูถูกกันละเดี๋ยวเจอกันพวกแกสองคนนะ
แล้วนายจะบังกล้องทำไมเล่า
เออคิดว่าตัวเล็กเลยไงวะ
เออนั้นดูหน้าฉันก็ได้ไม่ให้ดูหลังละกัน
โอ้ย
โอ้ยไป
โอ้ย
เออตีเลย
ตีตลอดเลย
เยก็นายบังอ่ะ
ไม่โดนตีไม่ดีขึ้นเลยนะนายนี่อ่ะแล้วทุกคนครับมาดูสิ
อะ
จัดการ
ตอนนี้เริ่ม
เลยเจ้า
มันเลย
สู้กันแล้ว
ซีก
impostor กินมันเลยหักคอ
นี
ตบเจ้าเปีย่กนั่นเลย
มันเหมือนที่นายหัก
เอ้ย
นั่นแหล
ไอ้
อ้าวเฮ้ย
ะเอาสุดยอดไปเลยมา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 นี่มา
โอ้ย impostor มุดท่อหนีแล้ว
โอ้ยไม่มีทอยมด
โดนเจ้าซีกตบไปแล้ว
เออดูดิเจ้าซีจะวิ่งแรงหนาวะอยู่นิ่งดิวะเออนี่ไงอ่ะขอสัมผัสนายเดินหนีแล้วนายคิดว่านายดังมากเลยไงแค่ถึงหนีจังอ่ะ
อ้าว นี่แน่
เออ
นี่แน่
โอ้
ฟาด
นี่แน่
ยโอ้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 ยอย่าทำสัตว์ประหลาดฉันโอ้ย
เออ
นี่โจมตีหมุนหมุนหมุน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เวียนหัวไปเล
โอ้ยเลิกทำนะเว้ยนี่
ย
ฉลามในเอาจริงเหรอที่เอาตัวนี้มาสู้เนี่ยโหดเกินไปปะเนี่ย
แน่อยู่แล้วสิที่ต้องเอาจริงอ่ะเพราะว่าฉันไม่อ่อนข้ออีกต่อไปแล้ว
โอ้ย
นายขี้โกงอีกแล้วว่ะ
นี่มันระดับการ์ตูนชินเดมอนเลยนะเอเลี่ยนนะเคยเจอไหมวะ
ฉันไม่เคยเจอแต่รู้ว่าน่าจะโหดแน่ๆเลย
เห็นกามและกลัวละสิ
เอ้ยจะชนะไหมเนี่ยตัวฉันเนี่ย
ฉันบอกให้เลยทำใจซะเถอะเอเลี่ยน
เอาว่านี่เอเลี่ยนก็เอาตัวแบบเท่มาเหมือนกันนะทุกคนชินเดมอนกล้ามเยอะก็จริงแต่นี่ก็ไม่แพ้กันนะมีซี่โครงด้วยซี่โครง
อย่าให้ฉันผิดหวังนะเจ้าฟิกเกอร์
เอาล่ะทุกคนมาดูซิว่าจะฟิกเกอร์จะชนะการ์ตูนชินเดมอนไหมนะครับ ไปดูกันเลยทุกคนเอาล่ะทุกคนมาดูซิว่าใครจะชนะ
เอ้ยยิงไปเลยเจ้าฟิกเกอร์โอ
จัดการมันเลยกินเลย้
ยโอ้ยโอ้ยปิวเลย
โอ้โหเดี๋ยว โอ้ยมาสู้นอก
ไอ้ถูกต่อยกระเด็น
โอ้ยปิวคนไว
สนาม
เลยน่าสงสารจริง
เลย โอ้ย
โอ้ยนอกสนามเลยนี่
อันนี้
ๆนี่โอ้โห
เอาอย่าไปกลัว
โอ้ยปิว
ต่อยที
มันเจ้าฟิก
ฟิกเกอร์ปิว
นี่กระเด็น
เกอร์
จุกเอื้อ
โอ้โหพลังกล้าม
โอ้ตีไปเลยตีไป
การ์ตูนชินเด
นี่
เลย
มอน
แน่ต่อยจัดการมันเลยชินเดมอน
ถึงแม้นายจะเสียเปรียบแต่นายก็ยังได้เปรียบอยู่
ต่อยหมัดหนึ่งนี่ตัวลอยไปดาวอังคารเลย
เอ้ยดูดิ
เอ้ยอย่าไปยอมตีปีกหักไปเลย
จัดการมันเลยชินเดมอนถ้านายชนะฉันจะให้เหยื่อสังเวย
เอ้ย เรียบร้อยทุกคนนี่การ์ตูนชินเดมอนรู้สึกจะมีไฟเพิ่มขึ้นมาด้วยและศึกสุดท้ายนี้ทุกคนคะจะเป็นศึกยิ่งใหญ่นะก็จะเป็นกองทัพของคุณ Trevor Henderson ปะทะกองทัพสัตว์ประหลาดดอส ฝั่งดอทุกคนครับก็จะมีนี่นะแอมบูชนะคะผมมีซิกมีฟิกเกอร์มีโยโย่อ่ะไม่ใช่อันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่
โยโย่มันชอบวิ่งเล่นนะ
สงสัยอยากย้ายฝั่ง
แล้วก็มีนี่มีลัชนะครับแล้วก็มีเจ้าเดฟ Trevor Henderson นี่ก็มีหนอนสะพานมีโอ Detective นะครับมี ชื่ออะไรวะกระดูกแดงกระดูกแดงแล้วก็มีนี่เจ้าหัวโตนะครับผมเฮ้ stop a minute นะครับผมนี่ตัวนี้
โน่นโยโย่ด้วยอีกตัวหนึ่งนะ
ใช่โยโย่ด้วยตัวหนึ่งมาดูซิว่าสองฝั่งนี้ใครจะชนะนะผมโหศึกยิ่งใหญ่มากดูดี
อ๋อยืนพร้อมไฟแล้วนี่
อ่ะเราทุกคนครับมาดูกันเลย
โยโย่หายไปเลย
ดอสปะทะ Trevor Henderson โอ้โหนัว นัวมากนัวมากนัวมาก
จัดการมันเลยเหล่า
จัดไป
สู้เลยดู
เทเวอ
หยอดไปเลยโอ้
โหยเหมือนวัยรุ่นตีกัน
ร์
ย
อย่ายอมแพ้นะเว้
วัยรุ่นตีกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยดู
ย
โอ้ยดอสชนะ
อ้าว
ฮ่าฮ่าฮ่า
1 2 3อ้าว DOORS เหลือครบหมดเลย
แล้วครบใช่ฮ่าฮ่าฮ่า
คุณเทเวอร์
โอ้โหยู
ยาฮ
คุณเทเวอร์กลายเป็นคุณเออร์เลอร์มาเนี่ย
โดยเฉพาะโยโย่ทำซ่าไม่ถึง1วิหายเลยถ้าฉันเอาจริงนะฉันอาจจะเลือกแบบเบเฮมอสหรือว่าสกายเทนทัคเคิลมา5 ตัวอะไรแบบนี้
โอ้ย
ย
ระดับนั้นตัวเดียวก็สู้ดอได้ทุกตัวแล้วมั้งแน่
คราวหลังไม่ต้องอ่อนให้ก็ได้
เอ้ยออกมา
เดี๋ยวเจอยักษ์ใหญ่5ตัวหรอกพูดแบบนี้
โอ้ย
โอ้ยอย่าเลย
อะไรทุกคนครับก็ไปแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะเยอะๆเลย
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้แล้วก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
หิวเหลือเกิน
โอ้ย
ฉลามยาง